สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ชุด หวยรัฐบาล2ตัวล่าง มี 28 ชุด 21 ชุดและ 15 ชุดนะครับ และ 15 ชุด ยังไม่ได้เน้นให้นะฮะ ยังไม่ได้เน้น เอาไว้รอใกล้ๆ หวยออกแล้วค่อยเน้นนะฮะ แล้วค่อยเน้น ตัววิ่งด้วย <coughs> วันนี้ฮานอย ก็ เข้าดีนะฮะ เข้าดี ก็ได้ทิป มา200แล้วก็ คุณประภัยได้ ส่งเงินมาทำบุญ200 บาท ส่วน น้องชุดา ก็ให้ค่าเน็ตช่วยค่าเน็ตมา200ก็ขอขอบคุณ ท่านทั้งสองไว้ด้วยนะครับ ที่ ช่วยค่าเน็ตและก็ ส่งเงินมาทำบุญ บุญนั้น เราจะทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็รอลูกอยู่ ก็มาแล้วหนึ่งคนก็คือลูกสาวแต่จะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่า ลูกเราเลี้ยงได้แต่ตัว แต่ก็สอนเขาอยู่เสมอๆว่า รักดีก็ หามจั่ว รักชั่วก็หามเสา คำพังเพยโบราณนะฮะโบราณ ถ้าอยากจะมี กินมีใช้ ก็ให้อยู่กับพ่อตอนนี้เขาก็มา อาชีพของเขาคือเป็นเด็กปั๊มลูกสาวผม อยู่ที่ชัยนาทนี่แหละ <coughs> ขับรถมาเมื่อวาน มามอเตอร์ไซค์มากับหลาน เราเป็นพ่อเราก็ต้องเลี้ยงไว้ ลูกลำบาก แต่มาแล้ว ไม่ให้ไปทำงาน ที่ปั๊มต่อเพราะว่า ตอนนี้โรค เชื้อโรค โดยเฉพาะโควิด -19 ระบาดหนัก มันจะมากับเงินแบงค์และก็เหรียญ ก็เลยกลัวจะมาติด โตโต้และกัปตัน ก็เลยไม่ให้ไป เพราะถ้าจะไปทำงานก็ต้องไปเช่าบ้านอยู่เอง ตอนนี้ต้องรักษา เนื้อรักษาตัวไว้ก่อน <coughs> ถ้าอยู่ด้วยกันได้ ผมก็จะไปหาที่บวชสักที ตั้งใจไว้นานแล้ว วันนี้ฮานอยก็เข้าดีนะฮะ ใครอยากจะเข้ากลุ่ม ให้เข้าไปที่ไลน์ 094 494 8851 นะครับ 8851 เข้าไปแล้ว ช่วยทำบุญก่อนนะครับช่วยทำบุญก่อนบูชาพระ เหรียญเจ้าสัว สักเหรียญหนึ่งนะสักเหรียญหนึ่ง เงินรายได้ก็ถวายอาจารย์สร้างโบสถ์ ซึ่งตอนนี้ ก็รอใบละกา หางหง แล้วก็ ช่างก็จะมาทำหน้าต่างเห็นบอกจะมาตั้งแต่เดือน มีนา พฤษภาก็ยังไม่เห็นมาอ้าวก็แล้วแต่ เราก็มีหน้าที่ดูเราไม่ใช่กรรมการ 020262208 398 นะฮะ อันนี้ก็ใบเก่านะฮะ ทอดกฐินสามัคคีตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทพ.ศ. 64 ปีที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มาทำเป็นที่ ส่งพระส่งเจ้าไป ก็เป็นแบบนี้ฮะกล้อง <laughs> ใช้โทรศัพท์ก็ต้องรูดเอาแบบนี้แหละ <coughs> ฮะวิ่งลูด เฉพาะกิจ พิเศษดานังวิ่งลูด6 กับ 1ระวัง9 9มา3 5หน่อยให้ตัวระวังนะ แล้วก็1ก็มา2 5หน่อยเอาโตโต้หน่อย นี่นะฮะหวยออกวันนี้ 399 87 143 95 198 30 และ 686 58 นะฮะ686 58 ก็ VIP นี่เข้าทั้ง8 86 แล้วก็ 58 นะฮะ85 58 นี่ฮะ เข้าตัววิ่งนี่เข้า แล้วก็87ของ VIP ก็ไปเข้า เฉพาะกิจนะฮะหวยตัวเดินก็คือ หวยตัวระวังก็คือ9 9มา3ฮานอยนะฮะส่วนตัวเดินมาฮานอยเดียวก็คือ686ซึ่ง เข้าตรงๆนะฮะเข้าตรงๆ เฉพาะแถวนี้เข้าทั้งหมดเลยนะฮะเข้าทั้งหมดเลย เข้า87 85และ86ตัววิ่งตัวระวังเข้าทั้งหมดนะฮะเข้าทั้งหมดเลยทุกวันเข้าทุกวันนะฮะแต่บางครั้งก็หมดบ้าง3ส่วนมากจะ3ฮานอยเป็นอย่างน้อยนะฮะ3ฮานอย ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่22เดือน5ปี65เฉพาะกิจพิเศษดานังก็วิ่ง6กับ0นะฮะระวัง9ก็มี60 61 64 65 05 09 02 07ปกติแล้ว VIP วิ่งรูด4กับ7นะฮะก็มี48 42 40 45 74 73 76และ79 79พรุ่งนี้ตัวเดินไม่มีนะฮะตัวเดินไม่มี เพราะว่าเลขมาครบ ตัวเดินไม่มี ตัวเดินนะฮะต้องมานะฮะ ที่ไม่มามีวันเดียว คือวันนั้นมีรู้สึกจะเป็นเลข2 4ฮานอยไม่มาเลย ที่ไม่มาเพราะอะไรรู้ไหม ผมดันเสือกไปออกกำลังกายด้วย <laughs> ก็แจ้งข่าวด้วยนะฮะว่า ปีนี้ผม เป็นปีชงนะฮะ เป็นปีชงของผม ก็ เล่นกันอย่างระมัดระวังนะฮะ อย่างระมัดระวังจริงๆแล้วผมไม่อยากจะ ฟันตัวเน้นให้เพราะว่า ปีชง มันก็ชงอ่ะ <laughs> อ่อนแก่บ้างก็ชงกันไป เราก็ไม่ค่อยรู้หรอก ปีชงปีเชิง พอดี เขาบอกมาว่า ปีวอก ปีนี้ปีชงไอ้ผมก็ปีวอกซะด้วย2499 ทีนี้เป็นชุดรัฐบาล เป็น2ตัวล่างนะฮะก็มี91 71 10 15 12 16 14 79 90 95 92 96 94 70 75 72 76 74 50 20 60 40 25 65 45 62 46และ24นะฮะและ24เหลือ21ชุด ก็มี91 71 10 15 12 16 79 90 95 92 96 70 75 72 76 50 20 60 25 65 62เป็นล่างนะฮะยังไม่ได้เขียนแล้ว15ชุด วิ่งรอก่อนนะฮะวิ่งรอก่อนเรียกวิ่ง เลขวิ่ง ตามสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรงวดนี้นะฮะตามสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรที่ ค้นหาเลขวิ่งได้ งวดที่แล้วมีอยู่ตั้ง เท่าไหร่ละ5ตัว6ตัวงวดที่นี้ มีแค่2ตัวเท่านั้นนะฮะทั้งบนทั้งล่างมีแค่2ตัวเท่านั้น มาแน่นอนไม่บนก็ล่าง หรือว่าจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ เพราะมีแค่2ตัว แต่แค่2ตัวก็คงจะไม่พอต้องหาเพิ่มมาอีกตัว <laughs> จากสูตรวิ่งบนนะ ก็มี71 15ชุดนะฮะ72 79 70 76 12 19 10 16 92 02 62 92 02 62 90 96และ60นะฮะและ60แต้มดับ ล่างก็มี6 6 2 6 2 7 8 3นะฮะดับแต้มล่าง ก็6แต้ม6ก็มี06นะ06 02แต่02ต้องติดไว้ก่อน พอดี <laughs> เพื่อนโทรเข้ามา จะขอเข้ากลุ่ม ก็ยินดีครับทุกๆท่านเราไม่เสียค่ากลุ่มนะ เพียงแต่ท่านบูชาพระ มีโค้ดนะฮะแล้วก็รุ่นนี้บล็อกแตกด้วยก็คือรุ่นเจ้าสัวของ พระอาจารย์ดำของผม ซึ่งมีไม่เยอะนะฮะเพราะว่าบล็อกแตกก่อน เนื้อนวโลหะไม่มีนะฮะเนื้อนวโลหะไม่มีก็มี เนื้อทองคำเนื้อเงินมีอยู่109องค์หมดไปแล้วนะหมดไปแล้ว109องค์ไม่พอแล้วก็เนื้อทองแดงนี่มีอยู่สัก 2-3 พันองค์เท่านั้นแหละ แล้วก็เนื้ออาบาก้า มีอยู่ประมาณ 1,000 มั้งฮะ ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้ว ส่วนเนื้อ อะไรล่ะเขาเรียกเนื้อตะกั่ว ไม่ทราบว่ามีกี่องค์เหมือนกัน แต่ว่าสวย สวยมากๆเนื้อตะกั่วนี่มี2โค้ดนะฮะ แล้วก็เนื้อเงินมี2โค้ด เนื้อทองคำมีโค้ดเดียวมั้ง แล้วก็เนื้อนวะ อยู่ด้านซ้ายขององค์พระก็คือข้างแขนซ้ายนะฮะ พระกร เรียกพระกรหรือเปล่าก็ไม่รู้คำศัพท์ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แล้วก็เนื้อทองแดงอยู่ด้านขวา มีโค้ดทุกองค์นะฮะแล้วก็เหรียญมีประสบการณ์ทางโชคลาภแล้ว มีแล้วนะฮะส่วนผมยังไม่มี เพราะว่าดวงไปชงซะ ก็ใครอยากได้ก็เข้ากลุ่มมานะฮะเข้ากลุ่มมาคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดี รับข้าวกับข้าวกันทุกๆท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ